สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์นะครับขณะนี้ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับก็จะมียอดติดตามแต่ทะลุ สามแสน แล้วนะครับนะไวๆนี้นะครับ นะเหลืออีกแค่หลักพันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มามอบ คำพยากรณ์ นะมอบสิ่งที่ดีนะครับมอบ การทำนายทายทักนะครับให้กับคุณโดยใช้ไหลโดยใช้ศาสตร์โหราศาสตร์ไทยนะครับผมเป็นคนคลั่งไคล้วิชาโหราศาสตร์ นะครับนะหานั้นแล้วเนี่ย ชะตาของชาวลัคนาราศีเมษนะครับราศีแรกนะครับ ดาวเสาร์จะยกย้ายนะครับข้ามราศี จากกลุ่มดาวราศีธนู นะครับ เข้าสู่กลุ่มดาวราศีมังกร นะครับ ชาวลัคนาราศีเมษดวงชะตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ราศี มังกรเนี่ยนะครับได้ตำแหน่งเดิมก็คือเกษตราธิบดีนะครับ นะในดวงเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีในรอบสิบ สามสิบปีนะครับสามสิบปีครั้งดาวเสาร์ถึงจะมาอยู่จุดนี้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยราศีเมษ ดาวเสาร์เข้ามาเรือนที่สิบ นะครับซึ่งเป็นเรือนการงาน นะวิถีความเป็นไปต่างๆจะเป็นอย่างไรนะครับชาวลัคนาราศีเมษนับตั้งแต่ห้าธันวาคมไปสองปีการงานมีโอกาสมั่นคงรุ่งเรืองก้าวหน้าเป็นปึกแผ่น นะครับมีโอกาสมีสิ่งดีๆทางการงานนะจะหยิบจะจับทำอะไรต่างๆทางการงานนั้นมีความสำเร็จ ชาวลัคนาราศีเมษ ให้ไปก่อไปสร้างสิ่งต่างๆนะครับ นะพยายามผลักดันเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีองค์ความรู้นะครับจะมีคนพร้อมที่จะสนับสนุนช่วยเหลือผลักดันในสิ่งต่างๆเกี่ยวกับงานคุณ นะครับสิ่งต่างๆที่เป็นไปสิ่งต่างๆเกี่ยวกับงานนะย่อมมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้น การที่จะมีอะไรบางอย่างที่มั่นคงในระยะยาวนั้นนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตาคุณ อีกอย่างหนึ่งนะครับนะวัยเรียนวัยศึกษา ที่เกิดลัคนาราศีเมษนะครับจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับมีโอกาสเจอ connection เจอครูอาจารย์เจอเพื่อนฝูงนะครับที่ดีได้ครูผู้มีความเป็นครู ได้สถาบันการเรียนการสอนที่ดี นะครับ ได้วิชาดีนะครับได้สิ่งที่ดีนะครับนำมาเป็นประโยชน์นะครับในการใช้ชีวิตในภายภาคหน้าได้ นะครับไว้ทำงานจะได้รับการสนับสนุนผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ ดีขึ้น จะมีบัณฑิตเข้ามาในสายงานจะได้เจอบัณฑิตนะครับได้เจอผู้รู้ นะผู้มีความเป็นคู่รู้ ผู้มี ความดีอยู่ในตัวนะครับให้อ่อนน้อมเข้าหาเกิดสิ่งดีๆนะครับสำหรับท่านใดที่เกิดลัคนาราศีเมษเนี่ยรอลงทุน รอขยับขยายนะครับมีมุมที่ดี ชื่อเสียงเกี่ยวกับงานจะเกิดขึ้น แต่ทำอะไรต่างๆทางการงานจะเกิดชื่อเสียงเกิดความสำเร็จ หรือท่านใดรอการสอบการแข่งขันต่างๆนะครับมีมุมที่ดี ที่ที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตา นะครับชาวลัคนาราศีเมษ นะตกงาน มีโอกาสได้งานทันทีหลังวันที่ห้า ธันวาคมนะครับ ดาวยังเอื้อให้ในดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษ มันจะเป็นลักษณะที่ เป็นช่วงที่งานปังนะครับเป็นช่วงที่งานจะปังนะครับนะท่านใดที่แบบงานไม่ดีเลยนะครับนะที่ผ่านมานะหรือว่า มันมีแนวโน้มที่ดีก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไป นะครับเกิดสิ่งดีๆหรือว่าท่านใดกำลังสร้างโปรเจกต์สร้างงานก่อกิจกรรมใดๆอยู่นะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นงานประเภทไหนนะครับอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีเมษ ที่อยู่ใน ทำงานด้านอสังหาการเกษตรนะครับธุรกิจกิจการอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ ซื้อมาขายไปนะครับของเก่านะครับงานด้านวิชาการงานด้านครูอาจารย์แพทย์หมอสุขภาพยา นะครับ หรือเป็นคนที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับก่อสร้างหรือเป็นลักษณะของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะมีความประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีอีกอย่างหนึ่งดาวบอกว่ามีโอกาสจับงานใหญ่ นะครับสร้างงานใหญ่ นะครับงานเป็นปึกแผ่นแต่งานจะหนักขึ้นเหนื่อยขึ้น นะแต่ก็ต้องไปแลกมานะครับด้วยความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นกับดวงชะตา นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาสิ่งนี้ไปล่อจิตใจเอาไปสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับดวงชะตาคุณนะครับจะเกิดสิ่งดีๆกับชีวิต จะมีสิ่งดีๆเข้าหาชีวิต นะนับจากนี้ไปเนี่ย ชาวลัคนาราศีเมษให้อดทนให้ต่อสู้ให้บากบั่น นะครับตั้งแต่ห้าธันวาเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ดาวเสาร์โคจรไปเกษตรแล้ว นะครับ ก็จะเข้าเรือนลาภช่วงนั้นก็เสวยผลงานเสวยความสำเร็จ ช่วงนี้ก็ก่อสร้าง นะครับให้มันเป็นปึกๆแผ่นทำสิ่งต่างๆด้วยความ บากบั่นนะครับใช้อิทธิบาทสี่เข้าไปทำงานนะครับฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะครับนะใช้หลักธรรมนี้เข้าไปเติมเต็ม เกิดสิ่งดีๆกับชีวิต นะรอผลของงานรอรางวัลของงานรอรางวัลของชีวิตเข้ามาอย่าไปสนใจคำชมหรือ เสียงปรบมือของผู้ใดชาวลัคนาราศีเมษภายในสองปีครึ่งนี้ จะเกิดความสำเร็จต่างๆเกี่ยวกับงาน จะมีชื่อเสียงเรื่องงานก็จะมีในช่วงนี้จะได้ขั้นได้ตำแหน่ง หรือจะบุกเบิกกิจการอะไรใหญ่ๆ ใหม่ๆในช่วงนี้ เกิดสิ่งดีๆ เข้ามาสู่ชีวิต แน่นอนนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดาวดาวให้คุณในเรือนการงานดาวให้คุณ นะครับในเกี่ยวกับงานดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องผลักดันเราต้องไปสร้างไปก่อถ้าไม่สร้างไม่ก่อก็เหมือนเดิมนะครับดังนั้นรับแรงเอื้อมดวงดาวโดยการ สร้างแรงจูงใจนะครับให้ตัวเองนั้นมีความขยันมากขึ้นนะครับน่าก็เอาไปก่อไปสร้าง นะครับแล้วก็พยายาม พัฒนาตัวเองนะครับต่อยอดตัวเองนะครับเกิดสิ่งดีๆเพราะดาวเจ้าเรือนสุภะก็โคจรเข้าเรือนการงานมาแล้ว นะครับตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายน นะราศีเมษ นะครับ นะก็จะเป็นไปลักษณะนั้นนะครับแต่จะมีเรื่องเครียดเรื่องหนักเรื่องเหนื่อยมากนะครับ นะลัคนาราศีเมษเนี่ย นะก็เอาไปตต่อสู้ก็แล้วกันนะครับ แต่รายจ่ายนะรายจ่ายของคุณอะไรต่างๆนะจะมากขึ้นนะครับนะก็ต้องหมุนให้เงินให้ดีระวังการถูกโกงถูกรัดเอาเปรียบหรือมีเรื่องให้เสียเงินบ่อยๆนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตา นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยระวังมีเรื่องเครียดเรื่องกดดันกันอยู่บ้างนะครับมีเรื่องเครียดเรื่องกดดันใครจะเปลี่ยนงานครั้งใหญ่ใครจะจะเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆนะครับเกี่ยวกับงานนะครับเชื่อมั่นได้เลยว่างานนั้นจะมีความมั่นคง งานนั้นจะสร้างสิ่งต่างๆให้กับคุณให้กับชีวิตคุณได้ นะครับสำหรับช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาอย่างเหนียวแน่นนะครับอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ กดถูกใจคลิปนี้ กดคอมเมนต์คลิปนี้นะครับ นะ นะครับเพื่อเป็นการ แลกนะครับนะในสิ่งที่ ให้กันนะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ